อือหือ เลขติด มาสามตัวแตกสามตัวเลยเลขติดอ่ะ โอ้ ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคนวันนี้ก็มาพบมาเจอกับช่องป้าวันพารวยและป้าทองพารวยนะคะวันนี้ป้าวันก็จะเอาอ่าผลงานแนวทางอ่าเลขซองรัฐบาลไทยในกลุ่มมาให้มาให้ชมกันนะคะก็ก่อนอื่นป้าวันก็ต้องขอแสดงความดีใจกับน้องๆในกลุ่มทุกทุกทุกคนนะคะซึ่งก็ งวดที่ผ่านมาเราก็โดนกินเนาะงวดนี้ป้าวันก็เอาคืนให้แล้วค่ะนะคะเลขวิ่งก็เน้นเน้นล่างค่ะนะคะนี่นะคะ บนไม่เข้าค่ะบนไม่เข้าเนาะก็ประวันนี้ก็เน้นให้สองนะคะเลขวิ่งเนาะล่างเอ่อเลขล่างเนี่ยเข้ามาด้วยกันเนาะเข้ามาด้วยกันเข้ามาอ่าบนตัวล่างตัวเนาะสองกับสามเนาะเนี่ยประวันก็เขียนบอกว่าเนี่ยเนี่ยสี่เลขนี้ ระวังมาด้วยกันค่ะน้องๆเอาสองเนี่ยน้องๆเอาสองไปลูดล่างไว้ก่อนนะคะเนี่ยซึ่งประวันก็จะเขียนบอกทุกครั้งเนาะเนี่ย เออยังไงก็ได้อยู่แล้วถ้าเราลูดอ่ะเนาะอืม เพราะว่างวดนี้นะประวันมั่นใจมากว่าสองหนึ่งเนี่ยมาแน่นอนสองหนึ่งมาแน่นอนแล้วประวันนี่นะวงกลมให้ด้วยบนบนเลขอ่าบนเลขไม่ไม่ไม่เข้าเนาะบนอืมนะ บนไม่เข้าค่ะนี่ มาดูล่างเนี่ยล่างของประวันเนี่ยดูนะน้องๆเห็นไหม เลขติดล่าง เลขติดเนาะมาสามตัวเนาะสามตัวเลย แตกสามตัวเห็นไหมเนี่ยอันนี้เลขซองไทยเลใช่ไหมคะอันนี้เลขซองไทยเลนะเลขซองไทยเลอ่าซองที่หนึ่งบนอ่ะเขาส่งมาให้ห้ากับเจ็ดเนาะป้าวันเน้นให้ที่ห้าอ่าซองล่างเขาส่งมาให้สองกับสามเนาะป้าวันเน้นที่สองเพราะว่าสองชนกับสูตรป้าวันเยอะมากแล้วก็อ่าห้าก็ชนกับสูตรป้าวันเยอะมากเนาะแต่บนเลขไม่มาเนาะเพราะว่าซองล่างเนี่ยมันเด้งขึ้นบนเนาะคือแตกสามตัวกระจายเลยอันนี้ก็ได้บนเนาะได้บนเนาะอืม อ่าสองหนึ่งเนี่ยสองหนึ่งนี่เป็นเลขที่ป้าวันชอบมากแล้วป้าวันก็เน้นให้น้องๆด้วยเนาะ อันนี้ชุดสามตัวนี่ถ้าป้าวันหืมเนี่ยเนาะ แต้มเดียวเนาะถ้าป้าวันใส่ไอ้นี่ไปให้นะแตกเปี้ยงเลยเนาะโอ้ ป้าวันนั้นชอบอะไรอะห้าหนึ่งสองอะชอบมากป้าวันซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะเลยอืมแล้วก็หนึ่งสองเนี่ยป้าวันถูกเยอะมากเยอะจริงๆเพราะป้าวันนี้มีบอกน้องๆเลยเนี่ยอ่าเลขวิเคราะห์แล้วก็เข้าเนาะหนึ่งสองเนาะสองหนึ่ง ตรงๆเลย เดี๋ยวป้าวันจะให้ดู ว่าชุดที่ป้าวันบอกน้องๆว่าป้าวันชอบมากแล้วป้าวันก็วงกลมไว้ให้น้องๆด้วยเนาะ อืมนี่ทักษะเราก็เข้านะคะเนี่ยทักษะเราเนาะ ทักษะเราก็เข้า อ่าอันนี้ก็จะเป็นลากเลขล่างนะคะยี่สิบห้าชุดเนี่ยไม่ต้องกลับค่ะนะคะ ซึ่งก็ อ๋อ เห็นไหม มาสองหนึ่งล่างอย่างเดียวนี่คือเราไม่ต้องกลับตรงเป๊ะเลยเห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ยี่สิบห้าชุดล่างนี่นะคะเหมือนน้องๆที่อยู่ในกลุ่มป้าวันอ่ะถ้าน้องๆจะเอาชุดนี้เข้าซื้อนะก็ได้ค่ะไม่ต้องกลับค่ะซึ่งป้าวันตั้งเลขไว้ให้หมดแล้วเข้าทุกงวดนานๆถึงจะหลุดสักครั้งหนึ่งค่ะแต่ถ้าหลุดเขาก็จะหลุดขึ้นบนบางทีเนี่ยเขาก็จะมาทั้งบนและล่างค่ะนะคะ แต่ถ้าว่าล่างเนี่ยน้อยมากที่ว่าเขาจะกลับมานะ อ๋อส่วนมากถ้ามาล่างเขาก็จะมาตรงเนาะมาตรงค่ะ นี่ปลาแมวเนี่ยเห็นไหมน้องๆเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม อันนี้อันนี้ก็จะเป็นสูตรล่างทั้งหมดนะคะเป็นสูตรล่างทั้งหมดป้าวันจับแล้วมาชนกันดูเนาะว่าเลขมันได้อะไรเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมป้าวันได้อยู่ที่สองสองนี่ชนกันอยู่ที่สิบห้าตัวนะเจ็ดนี่ชนกันอยู่ที่อ่าแปดตัวศูนย์ชนกันอยู่ที่เจ็ดเนาะอ่าหนึ่งเนี่ยชนกันอยู่ที่หกค่ะชนกันนะคะซึ่งป้าวันเนี่ยสองเนี่ยมันมาชนกับสูตรป้าวันป้าวันดูจากสูตรแล้วเราดูจากซองไทยเลที่เขาส่งมาให้ป้าวันน่ะนะป้าวันนะสองมาแน่นอนล่างแน่นอนงวดนี้นะซึ่งป้าวันก็เขียนติดไว้ให้น้องๆเลยนี่เนี่ยเห็นไหม ป้าวันจับชน ป้าวันจับชนแล้วได้เด่นนี่ค่ะนี่ค่ะนะคะเนี่ยถ้าเราจับวินเราก็ได้ล่างอยู่แล้วใช่ไหมตรงๆด้วยนะเนี่ยอ่าป้าชอบมากมากป้าซื้อเยอะมากนะคะเนี่ยหนึ่งสองเนี่ยป้าวันเห็นไหมป้าวันวงกลมสีแดงไว้ให้เลยเนี่ยเห็นไหมแล้วป้าวันก็เขียนเขียนไว้ด้วยซื้อเยอะแหม อ่าอันนี้ก็เป็นรองตัวรองค่ะอ่าและไอเนี่ยซื้อเยอะมากนี่ชอบมากนี่เนี่ยน้องๆชอบก็ตามมาค่ะเห็นไหม ป้าวันคิดแล้วงวดนี้แบบไหนต้องหนึ่งสองนี่มาแน่นอนเพียงแต่ว่าป้าวันไม่ได้เอามาเขียนใส่อ่าสมุดนี้ให้เนาะอืม โอ้ป้าวันถูกเยอะมากหนึ่งสองอะป้าวันแบบ เออที่ป้าวันเน้นให้น้องๆบอกให้น้องๆว่าเออเอาสองไปรูดไว้ก่อนนะ ซึ่งป้าวันเนี่ยทั้งวิ่งทั้งลูดอ่ะอืมกี่เจ้ามาก็วิ่งลูดวิ่งลูดวิ่งลูด โอ้โหซื้อเยอะมากแล้วก็สองตัวเนี่ยสองหนึ่งสองเนี่ยป้าวันอัดเยอะมากลอตเตอรี่ป้าวันก็ซื้อนะ เนี่ยป้าวันซื้อสามตัวนะลอตเตอรี่แต่ป้าวันนั้น ดันไปซื้ออ่าห้าหนึ่งสองนะมันออกสองหนึ่งเนาะเห็นไหม อันนี้ได้มาใบเดียว อันนี้เลข อ่าเลขวัน เลขไอ้นั้นป้าวันนี้ป้าวันตาม เนี่ยเห็นไหม น้องๆเห็นไหม เห็นไหม ป้าวันชอบมากนี่ห้าหนึ่งสองนี่ชอบจริงๆห้าหนึ่งสองนี่ อู้แล้วพอป้าวันทำสูตรออกมาใช่ไหมแล้วก็เลขเขาส่งมาให้ด้วยเนาะแล้วก็ป้าวันทำสูตรแล้วมันชนกันไง ป้าวันว่าเอ๊ะแล้วเลขนี่นะมันตรงกับของหลานป้าวันด้วยเนาะหลานหลานเหลนเหลนตัวเล็กอะเหลนตัวเล็กแล้วก็พอจับชนอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็ได้เนี่ยสองกับหนึ่งใช่ไหม ป้าวันว่าแบบไหนงวดนี้มันต้องมาหนึ่งสองแน่ป้าวันคิดมาหนึ่งสองเนี่ยมันมาสองหนึ่ง นะ โอ้โหซื้อเยอะมากเห็นไหมป้าวันเขียนบอกไว้เลยป้าวันซื้อเยอะมากแล้วป้าวันก็วงกลมปากกาสีแดงให้ แล้วเลขไม่เยอะด้วยแค่สี่ชุด อุ้ยเสียดายเนาะ ถ้าวันซื้อสองหนึ่งก็โอ้โหได้ล่างอีกอะเนาะได้อีกสี่พันเหล่านี้ เสียดายมาก อืม อ่านี่สูตรเราเห็นไหมดับโว้ยดับร้อยมันมาด้วยกันเนาะน้องๆเนาะ ป้าวันไม่เห็นเฮียโอ้เนี่ยสูตรโบราณเราก็มาด้วยกันนะ เนี่ย เลขลาฮิมเอาชนสอง เลขลาฮิมได้สองสองชนสองเนาะโอ้ป้าวันไม่ดูทีนะนี่เลขลาฮิมอ่ะ โอ้เนาะ โอ้ อืมทักษะเราก็หนึ่งสองเนาะทักษะเราก็หนึ่งสองอันนี้เลขที่ชนแล้ว อืม คือป้าชอบมากชอบจริงๆเลยหนึ่งสองไม่รู้ทำไมงวดนี้คือดวงมันจะถูกอะเนาะ <laughs> เนาะน้องๆว่าไหมคนดวงมันจะถูกอะป้าวันชอบมากนี่ <laughs> เจ้าไหนเข้ามาร้านนะป้าวันก็บอกหนึ่งสองเนี่ยสี่ชุดเนี่ยเจ้าไหนมาร้านน่ะเนาะป้าป้าวันซื้อทั้งในบ้านซื้อทั้งนอกบ้านเนาะอืมเจ้าไหนเข้ามาในร้านอ่ะอันเนี้ยสี่ชุดเนี่ยจัดมาเลยเออ อ่าคนไหนเข้ามาในบ้านสี่ชุดเนี่ยจัดมาเลยแต่อันเนี้ยเน้นหนักหน่อยเนี่ย หนึ่งสองเนี่ยเน้นหนักหน่อยเพราะวงปากกาสีแดงไว้ให้แล้วอ่ะอู้ถูกเยอะมากถูกจนป้าวัน ไม่รู้ว่ามึนไปหมด เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่โดนกินกันนะเนาะโดนกินนะเออ งวดนี้ถูกแบบป้าวันเลยมึนๆแล้วมันถูกเยอะคือเอาคืนสามเท่าอ่ะสามเท่าตัวอืมของป้าวันก็จะอย่างเงี้ยถ้าน้องๆที่ว่าเคยอยู่กับป้าวันมานานแล้วเนี่ยคือจะรู้ละ ว่าเวลางวดเนี้ยกินไปพองวดหน้าเนี่ยคือป้าวันต้องเอากลับคืนมาให้หมดละอืมก็น้องวันนาก็ป้าวันก็แสดงความดีใจด้วยนะคะอ่าน้องวันนาวิ่งอะไรอ่ะ วิ่ง วิ่งหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์ใช่ไหมน้องวันนาวิ่งอืมน้องวันนาก็ได้หลายเด้งสองเด้งเนาะก็ไม่ขาดทุนอ่ะ ก็ป้าวันก็ดีใจด้วยเนาะก็เหมือนน้องๆก็ป้าวันก็ดีใจด้วยค่ะดีใจด้วยเนาะอืม ป้าวันงวดนี้นะป้าวันมั่นใจมากเลยว่าสองมานี่ถ้าป้าวันไม่มั่นใจนะป้าวันไม่เขียนบอกนี่ อืมเลขงวดไหนนะถ้าป้าวันมั่นใจว่ามานะน้องๆที่อยู่ในกลุ่มนะจำไว้เนาะป้าวันก็จะเขียนบอกไว้อย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม น้องๆเอาสองไปลูดล่าง น้องๆเอาสองไปลูดล่างไว้ก่อนนะคะจริงๆเห็นไหมมาสองคือป้าวันมั่นใจมาก ไงแล้ววันก็วงกลมสีแดงให้ด้วยอืม คือป้าวันชอบมากในเลขไอชุดนี้นะ อืม ชอบจริงๆอืม ก็ป้าวันก็ดีใจเนาะซองที่สองซองที่สองนี่มาศูนย์นี่มันไปข้างหน้าเนาะมันไปอยู่ข้างหน้าเนาะอืมศูนย์มันดังไปไหมศูนย์ดังเนาะอืม เออพอป้าวันวางให้แล้วไปไปดูเจ้าไหนเจ้าไหนก็เออ เนาะบนบนเลขบนเราเนี่ย อันนี้นะน้องๆนะป้าวันจะบอกให้ชุดเทียบเนี่ยส่วนมากนะมาบนนะคะน้องๆที่อยู่ในกลุ่มอะเนาะส่วนมากเขาจะมาบนนะคะชุดเนี้ย เลขเทียบส่วนมากค่ะเขาจะมาบนเนาะ เนี่ยถ้าเราถ้าเราจับไอ้นี่เนาะมาใส่เนาะ โอ้เดี๋ยววันก็จับใส่ให้แล้วเนี่ยเนาะแต่ว่าจับใส่ล่างให้เนาะไม่ได้จับใส่บนเนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็ชนเห็นไหมหกสูตรชนอยู่ที่ศูนย์และสองนะสิบสองสูตรชนอยู่ที่ศูนย์และสองเนาะเศษเก้าโอ้โห เนาะ เนี่ยความจริงจับอันนี้ใส่ตรงนี้ก็วาบ เนาะหกสามละ เออนะ เออ เลขเลขเทียบชุดนี้นะโอ้โห คือแม่นแม่นมากแม่นที่สุดเลยแม่นแบบ ไม่รู้อ่ะประวันไม่รู้จะบอกไงว่ามันแม่นแบบไหนเนี่ยเหมือนน้องๆสายวิ่งสายลูดน้องๆสามารถเนี่ย เอาชุดนี้นะ ลูดได้เลยนี่ ชุดเลขเทียบชุดนี้นะเอาเอาลูดได้เลยนี่นะ เพราะว่าอ๋อ หรือไม่งั้นน่ะเนาะถ้าน้องๆที่ว่าทุนเยอะเนาะน้องๆก็ลองเอาเนี่ยล่างมาจับด้วยก็ได้บนมาจับด้วยก็ได้เนาะเพราะว่า อ่าส่วนมากนะเขาจะมาบนค่ะก็นานๆเขาก็จะวิ่งลงล่างสักครั้งหนึ่งบางทีเขาก็จะมาบนตัวล่างตัวค่ะชุดนี้เนาะอืมแม่นมากนี่อืม งวดนี้ของมะนะไม่เข้าเนาะไม่เข้าเออนะ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ยังไงป้าวันก็ อ่า ขอแสดงความยินดีกับน้องๆในกลุ่มรัฐบาลนะคะก็ป้าวันก็ต้อง อ่าขอโทษน้องๆหน้าช่องเนาะเพราะว่า บ้านป้าวันอ่ะหาดใหญ่อ่ะน้ำมันท่วมเนาะป้าวันงวดนี้ป้าวันก็ไม่ได้มาวางเลขหน้าช่องให้ค่ะเพราะว่าไม่ว่างอ่ะเนาะเออเที่ยวเก็บกวาดบ้านมาขี้โคลนเต็มบ้านเก็บกวาดล้างของล้างไอ้นู่นนี่แล้วบ้านสองสามหลังอย่างเงี้ยโอ้โหทำเหนื่อยมากแล้วป้าวันคือไม่มีเวลาที่ว่าจะมาลงให้เนาะบางทีน้องๆที่อยู่ในกลุ่ม ทักไลน์ทักอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยมาถามป้าวันมาคุยป้าวันเนาะ ป้าวันก็แทบจะไม่มีเวลาตอบอะเนาะเพราะว่ามันเหนื่อยอะน้องๆเข้าใจไหมว่ามันเหนื่อยนะ เนี่ยไอ้นี่อันนี้ของเราก็เข้านะน้องๆขา ไอ้สูตรโคตรเจ๋งของเราเนี่ย เนี่ยเห็นไหมสูตรโคตรเจ๋งเนี่ยน้องๆอันเนี้ยน้องๆน้องๆฟังป้าวันนะคะน้องๆที่อยู่ในกลุ่มอะเนาะอยู่ในกลุ่มต่างประเทศถ้าน้องๆจะซื้อเลขรัฐบาลเนี่ยให้น้องๆเอาชุดเนี่ยโคตรเจ๋งเนี่ยเข้าซื้อได้เลยเนี่ยเข้าทุกงวดนี่เห็นไหมป้าวันเน้นให้แค่หกชุดหรอกก็หนึ่งสองเห็นไหมได้หนึ่งสองเห็นไหม เข้าทุกงวดนี้สูตรโคตรเจ๋งนี่เข้ารัฐบาลนะมาทุกงวดเนี่ยแล้วตัวเน้นด้วยเห็นไหมหนึ่งสองเห็นไหมรัฐบาล เออเห็นไหมคะ หนึ่งสองเป๊ะเลยเออนะแค่หกชุดเนี่ยไปบนล่างก็ไม่กี่บาทหรอกนี่นะ เพราะว่าส่วนมากมันมานะถ้าเข้ารัฐบาลจะมาชุดเน้นที่ป้าวันคัดให้เนี่ยมาทุกงวดค่ะนะคะ อันเนี้ยน้องๆทุกคนคะถ้าน้องๆคนไหนจะเอาอ่าไปซื้อนอยก็ได้นะคะเอาไปนอยก็ได้ค่ะนะคะไปนอยก็ได้เอาไปลาวกลางคืนก็ได้นะลาวกลางคืนอะไรก็เข้าค่ะลาวเอ่อลาวพัฒนาก็เข้าค่ะอันนี้เป็นเลขในกลุ่มนะเป็นเลขสูตรโคตรเจ๋งอ่ะป้าวันก็เอามาแบ่งปันให้เนาะเอาน้องๆแคปค่ะ เออนะเอาไปซื้อลาวได้ลาวพัฒนาได้ซื้อนอยได้นะแล้วก็อ๋อลาวกลางคืนอ่ะลาว วี ไอ พี ฮานอยสตาร์อะไรพวกเนี้ยซื้อได้หมดนะอ่าถ้าเอาไปซื้อหุ้นก็ หุ้น วี ไอ พี นะคะหุ้น วี ไอ พี ดาวโจนส์กลางคืนอ่ะจะเข้าดีค่ะหุ้น วี ไอ พี กลางคืนเนาะอันนี้ป้าวันเอามาแบ่งปันให้น้องๆหน้าช่องนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ป้าวันอ่ะเสร็จจากการทำความสะอาดบ้านอะไรให้เสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวป้าวันก็ค่อยออกมาแบ่งปันหน้าช่องให้นะคะซึ่งก็เดี๋ยวป้าวันว่างป้าวันก็จะมาแบ่งปันให้เนาะอืมนะป้าวันก็ถูกจนมึนไปหมดละนะเนี่ยวันนี้จีนป้าวันก็ได้นะห้างเสงป้าวันก็ได้นะ เฉพาะอันเนี้ยวันนี้นะป้าวันซื้อไปตัวห้าสิบบาทใช่ไหมป้าวันซื้อซื้อแค่ตรงเนี้ย ซื้อแค่เลขเน้นเนี่ย ได้จีนจีนหรือห้างเสงไม่รู้ ซึ่งป้าวันซื้อไปห้าสิบบาทป้าวันก็ได้มาห้าพันแล้วนะวันนี้นะเนี่ยเฉพาะหุ้นนะไม่รู้จีนหรือห้างเสงไม่รู้ป้าวันไม่มีเวลาดูเลย แต่รู้ว่าถูกอะแต่ไม่รู้ตัวถูกตัวไหนอืมนะไม่รู้จีนหรือห้างเสงไม่รู้เห็นเคมันเด้งขึ้นมาเพราะว่าป้าวันซื้อหุ้น วี ไอ พี ไว้สองสองเอง จีนหรือห้างเสงไม่รู้เนาะก็ได้กำไรห้าพันจากหุ้นเนาะเออนี่ไอ้นี่ป้าวันก็ถูกนะ เนี่ยป้าวัน เนี่ยเลขเนี่ยป้าวันเอาไปซื้อธกสด้วยนะน้องๆเนี่ย เลขชุดนี้เนาะเอาไปซื้อธกสด้วยนี่ป้าวันป้าวันได้ได้ศูนย์สองนะมันออกเลยศูนย์สองใช่ไหมป้าวันสองศูนย์เนาะแต่อันนี้ป้าวันสักใส่สองและอันนี้ทำไมป้าวันใส่หนึ่งวะ เออป้าวันงงมากอะนะ เออนะน้องๆเห็นไหม อันเนี้ยป้าวันตั้งตั้งหลักสิบเพป้าวันรู้แล้วว่ามันมาหลักสิบนี่สองนี่เออแล้วทำไมเวลาป้าวันมาใส่ไอ้หนึ่งสองเนี่ยป้าวันเอาไปตั้งเอาสองไปตั้งไว้หลักหน่วยอะเออเนาะเออมันจะมาหลักอะไรก็ช่างมาเถอะเนาะเนี่ยเห็นไหมมันก็มาหลักสิบเนาะ นะก็ยังไงป้าวันก็ดีใจกับน้องๆในกลุ่มทุกทุกคนนะคะ อ่า ยังไงก็ รวยกันต่อค่ะงวดหน้าเนาะเพราะว่า เอ่อเดี๋ยวป้าวันว่างเสร็จจากการทำความสะอาดบ้านทำอันนู่นอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวป้าวันก็จะออกมาแบ่งปันอ่าสูตรโคตรเจ๋งแล้วก็อ่า สูตรลาวอะไรประมาณนี้ป้าวันก็จะเอามาแบ่งปันหน้าช่องให้เนาะเพราะว่างวดนี้ป้าวันก็ไม่โอ้โหเหนื่อยจริงๆน้องน้องขาล้างบ้านน้ำท่วมเนี่ยโอ้โหแบบสุดๆเลยโอ้ยมันเหนื่อยเหนื่อยมากขี้โคลนเยอะเต็มบ้านไปหมดเหนื่อยจริงๆอืมนะก็ยังไงป้าวันก็ขอบพระคุณน้องๆทุกๆคนเนาะที่เป็นห่วงป้าวันว่าเออป้าวันน้ำท่วมระวังด้วยนะขอให้ป้าวันปลอดภัยป้าวันก็กราบขอบพระคุณน้องๆที่เป็นห่วงป้าวันมาเนาะก็ขอบพระคุณทุกทุกคนนะคะป้าวันปลอดภัยดีค่ะนะคะซึ่งก็ น้ำมาแล้วน้ำชะล้างความดวงไม่ดีอะไรไม่ดีไปหมดละตอนนี้ก็จะเหลือแต่ ดวงดีนะคะเหลือแต่ดวงดีอ่าเริ่มละเริ่มละเพราะว่าใกล้จะสิ้นปีแล้วเนาะก็ดวงป้าวันก็เริ่มมาละนะดวงเริ่มมาเริ่มมาแล้วนะ ก็ซื้ออ่าเลขสูตรโคตรเจ๋งเนี่ยก็คือถูกทุกวันนะคะก็ได้ทุกวันเนาะวันอ่าแล้วแต่เนาะบางวันวันไหนคือถ้าป้าวันนั้น ถ้าป้าวันนั้น อยากได้เงินใช่ไหมป้าวันก็ซื้อเยอะหน่อยงวดไหนถ้าป้าวันนี่ว่าเออใช้เงินไม่เยอะป้าวันก็จะซื้อน้อยหน่อยอะไรประมาณนี้เนาะสูตรโคตรเจ๋งอะเนาะเหมือนน้องๆอยู่ในกลุ่มน้องๆก็ดูเนาะก็ถ้าถ้าทุนน้อยก็ซื้อแต่ตรงนี้ก็พอนี่ นะ เออแบบไหนมันมาอยู่แล้วอ่ะนอยเนยอะไรก็ลองดูลาวอ่ะนะน้องๆขาฟังป้าวันนะลาวอ่ะเอ็กต้านะลาวเอ็กต้าตอนเช้านะประมาณตีเท่าไหร่อ่ะตีเจ็ดเหรอเจ็ดโมงอะ ลาวเอ็กต้านะอ่าลาวเอ็กต้านะแล้วก็พวกบรรดาลาวทีวีลาวเอ็กดีลาวสตาร์เนี่ยเข้าดีมากเลยสูตรนี้นะ เออเข้าดีมากๆเลยมามาแทบทุกไอเนี้ยนะก็ลองเอาไปดูเนาะลองเอาไปเที่ยวดูเนาะเออนะ ก็ลาวสามัคคีกลางคืนก็เข้าดีค่ะนะคะลองดูเนาะเอาค่ะป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะยังไงก็ เอ่อน้องๆก็ ป้าวัน หลังหวยออกแล้วป้าวันก็เปิดรับแล้วค่ะน้องๆคนไหนสนใจจะเข้ากลุ่มรัฐบาลเข้ามาคนน้องๆคนไหนสนใจจะเข้าอ่าเลขต่างประเทศก็เข้ามาค่ะนะคะซึ่งวันนี้ก็มีลาวเนาะอืมป้าวันก็บอกแล้วเนาะอ่าสุดโคตรเจ๋งเนี่ยสามารถเอาไปซื้อลาวได้นะคะลาวพัฒนาเอาไปซื้อได้เลยนะคะเข้าค่ะป้าวันก็เอามาแบ่งปันแล้วเนาะเนี่ย ไปลาวพัฒนาได้นะคะเข้าทุกงวดเลยอืมลาวพัฒนานะ มาทุกงวดเข้าทุกงวดค่ะนะคะเอาค่ะ แคปค่ะ นี่ป้าวันเอามาแบ่งปันให้สูตรโคตรเจ๋งเป็นสูตรที่ป้าวันขายอยู่อะค่ะ นะคะเออป้าวันก็แจ้งน้องๆในกลุ่มต่างประเทศอะเนาะเมื่อวานเนี่ย <laughs> ก็มีน้องๆน้องที่ว่าเขาซื้อสูตรป้าวันไปถ้าน้องฟังอยู่อะนะถ้าได้ดูคลิปป้าวันอะเนาะป้าวันก็อ่าแจ้งให้ทราบเมื่อวานเนี่ยป้าวันนั้น น้องเขาก็ทักมาว่าเอ๊ะทำไมป้าวันเนี่ยทำตัวเลขอะถึงไม่ถึงหนูทำตัวเลขทำไมไม่เหมือนของป้าวันใช่ค่ะของวันเสาร์ของวันอาทิตย์เมื่อวานวันเสาร์ใช่ไหมเสาร์หรืออาทิตย์แล้วอะที่น้องไม่เหมือนป้า อ๋อวันอาทิตย์วันอาทิตย์นะคือป้านั้นจับแถวผิดค่ะ ป้าไม่ได้เอาแถววันอาทิตย์อืมป้าไปเอาแถววันจันทร์น้องขามันก็เลยผิดจากน้องค่ะ <laughs> พอเลขออกส่งอะไรเรียบร้อยหมดป้าวันมาดูเอาตายหาแล้วดันไปเอาแถววันจันทร์มาทำอืมมันเลขวันอาทิตย์จริงๆแล้วมันต้องเอาเอาแถววันอาทิตย์ใช่ไหมแต่ป้าวันไปเอาแถววันจันทร์ไงเออนะ <laughs> น้องคงหายข้องใจแล้วเนาะว่าทำไมเลขไม่เหมือนที่ป้าวันทำเนาะ <laughs> แต่ดีนะที่เลขเข้านะถ้าเลขไม่เข้าเลยยุ่งเลยป้าวันอ่ะอืมวันส่งไปจนถึงเย็นแล้วป้าวันมาเปิดสมุดดูเอ้าตายหาแล้วป้าวันมาตีเส้นเป็นวันจันทร์นั้นโอ้จริงๆแล้วเลขวันอาทิตย์ <laughs> นะคะยังไงก็ป้าวันดีใจกับน้องๆที่อยู่ในกลุ่มรัฐบาลด้วยนะคะก็ยังไงก็รวยกันต่องวดหน้าค่ะน้องๆคนไหนสนใจจะเข้ากลุ่มทั้งต่างประเทศทั้งรัฐบาลก็อืม เข้ามาค่ะนะคะก็ป้าวันก็เปิดรับทุกอย่างค่ะเพียงแต่ว่าป้าวันไม่ค่อยได้มาออกคลิปอ่ะเนาะเออป้าวันติดน้ำท่วมบ้านป้าวันอยู่เนาะตอนนี้ก็โอเคละคือล้างอะไรเรียบร้อยทาสีใหม่อะไรหมดแล้วนะคะก็ค่อยเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อๆไปเนาะก็ป้าวันก็ดีใจด้วยกับน้องๆในกลุ่มทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ